เกิดอะไรขึ้นฮะรถตู้คันนี้มารับหมอหนุ่มแล้วนะครับทุกคน
มีรถเริ่มเทิมมารับเหรอ
ยังไงยังไงยังไง
ยังไงไม่รู้
ไปไหนกันแน่นะครับ
ถามก่อนค่ะ
โอ้ใช่เหมือนที่เราคิดไว้หรือเปล่า
โอ้หมอหนุ่ม
แมทไปไหนแมทไปไหน
ใส่แมสหน่อยนะ
แมทไปไหน
ใส่แมสหน่อยยก
ใส่แมสแล้วก็ส่องมันหมอหนุ่มถามหาหมอหนุ่ม
ไม่ติดตัวตลอด
ใส่แมสไปใส่แมสเลยครับ
ใส่แม็กด้วยจ้าใส่แม็กด้วยจ้า
เพื่ออะไร
โทษนะครับ
แล้วผมได้อธิบายถูกเนาะ แม่เนาะ
ก็ถามก็
ถ้ามาหาผมเป็นคุณหมอผมก็จะสอนคุณหมอว่าเดี๋ยวผมสอนการภาพบัตรให้แต่ผมไม่ได้เปิดรักษานะครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวดูก่อนเนาะมีลุ้นครับว่ามาหาหมอหนุ่มเพื่ออะไรครับ
ให้ค่ะดูไม่มีมือดู
อ๋อเอาถุงยังชีพมาให้
อ๋อ กระเป๋า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
นี่เนาะ
อ๋อคุณแม่ที่อยู่เตางอย
อ๋อเอ็นเนี่ย
เขาเป็นเขาอยู่ที่นี่แหละเขาอยู่เตางอย เตางอยคือที่นี่แหละ
เราจะแต่งตัวเราเป็นเจ้าหน้าที่มาตรวจ
สวัสดีครับ
อ๋อ เข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาตรวจหมอหนุ่มนั่นนี่
หมอหนุ่มเลิกงานเลย
อ้าวเข้าใจผิดซะแล้วนะครับ
ถูกแล้วเราก็จะ
อ๋อ
ก็คุณแม่ของฮักกกอกนี่แหละ
อ๋อ
ที่เขาอยู่ที่นี่แหละตรงกไอ้ตรงเตางอยกันเนี่ยแหละ
นึกว่าเขามา
ว่าแต่เป็นหมอ
ว่าจะเป็นแม่
หนุ่ม
ว่าจะมารับหมอหนุ่มกลับกรุงเทพ
สวัสดีครับมารับหมอหนุ่มกลับกรุงเทพเหรอครับ
แม่เชิญนั่ง
มารับหมอหนุ่มกลับกรุงเทพเหรอครับ
ว่าจะ
นั่นว่าจะ ว่าจะ
ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรม
ได้แล้วครับ
ที่แม่เขาอยู่เตางอยนี่อยู่แถวนู้นกันนะ
อ๋อค่ะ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 
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง
แม่ของต้นฮักกกอก
โอ้ยตื่นเต้นนึกว่าจะมาเอาหมอหนุ่มไปตรวจ
อ๋อแม่ของต้นฮักกกอก
แม่ของต้นฮักกกอกนะคะ
กกอกครับ
แม่ของต้นฮักนี่มาจากไหนนี่
ก็มาจากอยู่ตรงนครกับเต่างอยนะครับเพราะแม่เขาพักอยู่แถวนู้นนะครับ
เลยทำให้หน่อย
เขาอยากมาหาหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มขาดยาหรือเปล่า
ตกใจหมดเลยครับคิดว่ามาหาหมอหนุ่มไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแค่
หมอก็ดูข่าวเมื่อวานหมอหนุ่มขาดยานู่นนี่เขาจะซื้อยาให้หมอหนุ่มกิน
แม่ของต้นฮัก
มาดูอาการหมอหนุ่มนะ
มาดูอาการนะครับ มาดูอาการเนาะ
ประเด็นแล้วนะครับไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร
เป็นแม่ของต้นฮักกกอกเด้อ
อ๋อที่มาแท็กซี่วันนั้นใช่ไหมผมก็จำได้ที่คุยกับแดกเดอร์ใช่ไหม
แกก็พักอยู่แถวนี้
อ๋อ พี่บ่าวหอมจำได้ป่ะ
ที่คุยกับแดกเดอร์วันนั้นน่ะ
ใช่ผมก็เลยตกใจ
เพราะว่าผมจำ
ก็ดูคลิปหมอหนุ่มว่าหมอหนุ่มเป็นอะไรหรือเปล่า
สวัสดี
เป็นห่วงก็เลยมาดูอาการใกล้ๆนะ
ดูที่ว่าจะแก่หรือเปล่าหมอ
ครับ นี่แล้วแม่ของต้นฮักกกอกเด้อ เขาก็เป็นห่วงต้นฮักกอกๆจะอยู่ยังไงหรือเปล่า
แล้วก็เป็น
มาอยู่นี่
ด้วย
โอ้ พอคุย
นายโพธิก็มาเลย
อืม
มาเลยนั่ง
ก็สรุปนะฮะว่าเป็นแม่ของต้นฮักกกอก
เป็นเรื่องเป็นราว
วันนี้ก็มาเยี่ยมหมอหนุ่มนะฮะ
นึกว่าเอารถมารับหมอหนุ่มกลับบ้าน
นั่นแหละคิดว่าอย่างนั้นแหละ
คิดว่าเป็นเจ้าตั้ง
อยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันหมอหนุ่มไปไหนก็อยาก
ไปตรวจอะไร
แล้วเราก็ตกใจว่า
แม่ของต้นฮัก ต้นฮัก
น้ำด้วย
อ๋อกินน้ำแม่กินน้ำ
กินน้
แม่อยากได้น้ำอะไรครับ
น้ำมะพร้าว
อ๋อได้ครับแม่เดินหน้าเดินหน้านะว่าเป็นไงครับบอก
ได้เดี๋ยวไปหาเด้อ
ต้นฮักกอกๆเป็นไงบ้างครับ
กลับมาแล้วบอก
แม่ต้นฮักกอกๆเป็นไงบ้างครับ เขาอยู่นี่เขาถ่ายได้เยอะเนาะ
เป็นแม่ลูกกันจริงๆเหรอไม่ใช่
ก็เป็นทางอะไรเขาเรียกอะไรนะแม่
อันนั้นเป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นหลาน
อันนี้นับถือกันเหมือนลูกอ่ะ
ประมาณ
แต่หมอหนุ่มนี่นับเป็นลูกบุญธรรม
ก็เลยรีบลงมาจาก
ใครอ่ะไอ้ช่องอ่ะกับตันลำซิ่งไปตามบนภูเขากันนั่นอ่ะ ก็เลยเป็นห่วง
ครับ
ก็เลยมา
แล้วเราก็สูงนะไม่ได้ตกได้เลย
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาดูหมอหนุ่มใกล้ชิดเลยว่าหมอหนุ่มเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ตกลงเขาว่าหมอหนุ่มขาดยาจริงหรือเปล่า
คือขาดยาวิตามินดียาแก้ไอก็คือผมเป็นภูมิแพ้ว่างั้นนะครับ
นึกว่าวิตามินดีแสงแดดไม่ได้ให้ไปนอนตากแดดเลย
วิตามินซีไปนอนตากแดดเลยจะได้เยอะ
ผมขาดวิตามินดี ผมก็เลยก็แงงแงหน่อยครับ
ตกใจ
ครับผมคิดว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขมารับตัวหมอหนุ่ม
เจอทางบ้านป้าคำสายถามว่าบ้านหมอหนุ่มตรงไหนเอาเร็ว
เมื่อกี้คิดว่าเขามารับตัวหมอหนุ่มไปที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าไปโรงพยาบาลที่ FC บอกกัน
นี่มาถามหาบ้าน
ผมก็เลยตกใจเลยเตรียมกระเป๋าแล้วครับ
ใส่เราตรงง
มันกระจ่างเนาะ
กระจ่างแล้วนะเมื่อกี้ผมก็ใจตุ๊บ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 ว่าเขาจะพาผมไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า โรงพยาบาลอะไรที่เขาว่ากันนะครับ
บำราศนราดูน
เดินทางไปเกาะพะงันทำไมต้องไป
ก็เมื่อวานผมเดินปุ๊บเนี่ย ผมจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนเนาะอันนี้ถอดจมูกไปแล้วก็หายใจไม่ออกแล้ว
ครับครับ
เพราะผมอยู่ห่างนะผมอยู่ห่าง
ย้อนแมทนี่บ่
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ คืนนั้นน่ะ ผมไปท้าทาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง ตรงสะพานน่ะแล้วผมบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะถ้ามีจริงอ่ะออกมาให้ผมเห็นเลย ผมลบหลู่เลยวันนั้นผมลบหลู่เลยเนาะ ผมลบหลู่ก็บอกว่า ผู้ผีปีศาจอะไรก็ได้ครับ ถ้าปรากฏกายให้ผมเห็นผมถึงจะเชื่อ แล้วผมก็ไลฟ์สดถ้าใครดูไลฟ์สดวันนั้นนะผมพูดแบบ ท้าทายดีกว่า
ขึ้นหัวข้อว่าไงครับไลฟ์สดตอน
วันนั้นผมจำไม่ได้เนาะเพราะว่ามันกำลังแบบอินเลยนะ เพราะว่าอยากเจอจริงๆบนสะพานอ่ะไลฟ์ว่าใครคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงออกมาให้ผมเห็นเลยทั้งผีผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเจอบนสะพานกันที่นายโพ Channel ในโพธิ Channel ที่ไปถ่ายเจอนะ แล้วก็มันเจอเงาผู้หญิงสองคนนะ แล้วผมว่าออกมาเลยผมท้าทายพออีกวันหนึ่งปุ๊บผมเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรใส่กระเป๋า ผมจะเดินทางไปเกาะพะงันเลย แต่ผมตั้งใจว่าจะไปที่เต่างอย เดินทางไปแล้วก็ขึ้นรถทัวร์หรือเครื่องบินก็ได้ แต่อะไรโดนบันดาลใจให้ผมเลี้ยวซ้ายตรงบ้านแม่ผู้ใหญ่นิ่ม ผู้ใหญ่นิ่มให้เลี้ยวซ้ายคือมันเป็นประตูวัดใช่ไหมครับ แล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆคือมันไม่ได้คิดอะไรเหมือนมันเหม่อลอยอ่ะ พอเดินไปปุ๊บมันเป็นภูเขาภูผาแอก แล้วก็เดินไปเรื่อยคือใจมันฮึกเหิมหรือว่าอะไรสิงร่างผมก็ไม่รู้เนาะแต่ผมยังมีสตินะ แต่ว่ามันเหมือนอะไรบังคับเราให้ขึ้นเขา แต่ว่ามันเย็นแล้ว ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วผมจะเดินต่อไปเหรอ พอถึงยอดเขาปุ๊บมีกัปตันดัมซิ่งโทรมา แล้วก็ทนายสมเกียรติโทรมา แล้วก็ FC ทุกคนหลายๆคนโทรมา ผมว่าไม่ให้เดินไปต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียชีวิต เพราะว่าผมไม่เคยขึ้นมาที่นี่ใช่ไหมครับภูเขามันมีได้หลายลูก แต่ผมคิดไปคิดมา เอ๊ะ ถ้าผมเดินต่อไปจะเป็นไงต่อ มันเหมือนมีอะไรโดนบันดาลใจหรือว่า มันเหมือนมีอะไรดึงดูดนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้นแต่ว่าที่เราลบหลู่เขาไว้หรือเปล่า จนทนายสมเกียรติหรือว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนลุงป้าหลายๆคนนะเขาบอกห้ามหมอหนุ่มเดินเด็ดขาดให้กลับมาที่กกอกเหมือนเดิม ไม่งั้นหมอหนุ่มจะมีอันตรายเพราะว่ามันมืดเลยใช่ไหมครับผมเจอกระต่ายข้างบนตัวน้อยๆแล้วก็เจอหมูป่า ผมคิดว่า บนเขามีสิงสาราสัตว์ที่อันตรายเยอะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเจองูอะไรขึ้นมาที่มีพิษก็อันตราย เขาก็เลยขึ้นไปตามหานายโพธิกับกัปตันน้ำซิ่งบนภูเขาเลยเนาะแล้วก็พาหมอหนุ่มลงมาแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ทนายสมเกียรติแล้วก็ หลายๆคนที่ FC ให้หมอหนุ่มกลับบ้าน แล้วก็กินยาซะ แล้วก็จะมีรถโรงพยาบาลมีอะไรมาเต็มจะมารับหมอหนุ่มไปโรงพยาบาลหลาย ๆ ที่เนาะ แต่ผมก็กลัวครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณจ้ะเดี๋ยวนี้ขอจบ
ครับ ใครมาอีกครับ
ใครมาอีกแล้ว
มีป้ายใหญ่เลยครับผม
โอ้ยหมอหนุ่ม